วันนี้แบบจัดมาให้แล้วรถตู้หน้ายาวสภาพพร้อมวิ่งงานจัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้กับ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล คันนี้มาพร้อมเบาะหนัง VIP ลำโพงเพดานและหน้าจอมาให้อีกด้วย ที่สำคัญปี สองพันยี่สิบ ผ่อนค้างงวด สองหมื่น เท่านั้นสนใจคันนี้ต้องรีบจัด สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาเจอเจอแบบอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยวันนี้แบบอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบิน จัดรถเข้าใหม่เอาใจคุณลูกค้าที่กำลังตามหารถตู้หน้ายาวนะคะ สภาพสวยๆแล้วก็ด้านในมาพร้อมเบาะหนัง VIP ให้ด้วยที่สำคัญไมล์หลักหมื่นเท่านั้นใครอยากได้ปีใหม่ไมล์น้อยมาจัดคันนี้ได้เลย เดี๋ยวป้าพามาชมรายละเอียดรอบคันทั้งภายนอกและภายในในคลิปนี้ว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวน้องกันก่อนเลยค่ะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แบบสปารถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมวิ่งงานได้เลย และมาพร้อมกับตัวโลโก้ของ Toyota นะคะ ดวงใหญ่ๆอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถ และคันนี้ได้ในส่วนของตัวไฟหน้าฮาโลเจนนะคะกรอบไฟหน้าใหญ่นะคะ สภาพสวยๆไม่มีร่องรอยการแตกร้าว ตัวน้องเป็นตัวสีเทาและมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดด้านข้างของตัวน้องกันต่อเลยสำหรับสภาพด้านข้างของตัวน้องนะคะ สันคมเหลี่ยมต่างๆ สวยงามมากๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าคันนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะ ได้ในส่วนของยางโยโกฮาม่านะคะน้องแป๊บจัดยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ พร้อมล้อแม็กสวยๆเลย ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวขอบยางนะคะสิบหกนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวยาง สองสามห้าทับหกห้า อาร์ สิบหกนะคะ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก็จะเป็นขอบยาง สิบห้า อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไม้ไม่มีเสื่อมซากมาอย่างแน่นอนนะคะ รถสวยเดิมนะคะ ตัวเจอรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลูกค้าจ๋า และมาในส่วนของตัว กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ สภาพด้านข้างสวยๆ สัญญาณการขโมยมีมาให้ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้าเบ้ามือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในกันต่อเลยนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะคะ สีรถตัวเดิมน็อตเดิมๆ เดี๋ยวแบบขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์ค ขัดมาอย่างสวยงามมากนะคะ เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมนะคะ เรียงตัวกันสวยงามมากๆ มาดูซอกด้านในนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็ยังคงสวยเดิมนะคะ คมความชัดตัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนบานประตูมา แผงประตูด้านในนะคะ ก็จะเป็นสีดำเป็นพลาสติกขึ้นรูปมาพร้อมกับตัวม่านบังแดดมาให้ทุกที่นั่ง ตัวนี้นะคะก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องเติมเชื้อเพลิงนะคะ เดี๋ยวเปิดมาชมรายละเอียดด้านในคันด้านในมีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยสภาพสวยๆนะคะ ในแบบขออนุญาตขึ้นไปด้านบน สำหรับคันนี้ได้ในส่วนของตัวเบาะหนัง VIP นะคะ คุมโทนที่สีเทาเข้มแบบสวยๆนะคะ เป็นเบาะหนัง VIP สามแถวนั่งได้สบาย และด้านบนนะคะ มาพร้อมกับตัว ลำโพงเพดานมาให้อีกสี่ตำแหน่งนะคะช่องแอร์ ทุกที่นั่งแล้วก็มาพร้อมกับตัวหน้าจอมาให้ด้วยมีขนาดความใหญ่นะคะแล้วก็ในส่วนของตัวม่านบังแดดก็มีมาให้ทุกที่นั่งตัวนี้ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าสามารถวางอุปกรณ์สัมภาระกระเป๋าเดินทางของคุณลูกค้าได้เยอะกันเลยทีเดียวนะคะฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านพื้นพรมต่างๆสวยงามมากๆเลยค่ะใครสนใจคันนี้บอกได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะเข็มขัดนิรภัยมีมาให้ทุกตำแหน่งพนักพิงวางแขนก็มีมาให้นะจ๊ะ อ่ะ มาต่อกันที่บันไดขึ้นลงตัวนี้คุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะก็จะมีไฟมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะด้านข้างของตัวน้องเนาะสวยเดิมเม็ดอาร์คต่างๆหรือว่าในส่วนของตัวสติกเกอร์ต่างๆก็ยังคงเดิมนะคะคงสภาพสวย ตัวน็อตด้านบนก็เช่นเดียวกันนะคะเม็ดอาร์คต่างๆสวยงามนะคะประตูบานเลื่อนใช้งานได้ปกตินะคะตัวน็อต ต้องบอกเลยว่าเดิมๆมากค่ะนี่เลย ใครสนใจคันนี้นะคะต้องรีบจัดเลยค่ะลูกค้าจ๋า สวยงามมากนี่เลยสภาพด้านข้างของตัวน้องนะคะสันคมเหลี่ยมต่างๆยังคงเดิมจากโรงงานกระจกเดิมนะคะตัวนี้ได้ฟิล์มลามิน่าด้วยมีทางออกฉุกเฉินมาให้นะคะนี่เลย เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหลังกับน้องแป๊บเลยด้านหลังคันนี้มีอะไรบ้างตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังบอดี้ทรงยาวสวยงามนะคะ ในส่วนของตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะดีไซน์ออกมามีความใหญ่ความยาวขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ตัวกระจกไล่ฝ้าตัวปัดน้ำฝนกระจกมองหลังก็ยังมีมาให้ครบนะคะใช้งานได้ปกติไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้ก่อนรถมีการตรวจเช็คให้นะคะจากช่างชำนาญการของเราและด้านหลังก็จะคาดด้วยคิ้วโครเมียมสวยๆพร้อมกับโลโก้โครเมียมเดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันต่อเลยค่ะลูกค้าจ๋า เปิดมาที่ด้านในตัวนี้เปิดง่ายๆนะคะเบาสบายมากๆเลย มาดูในส่วนของตัวด้านในนะคะกว้างขวางตัวนี้สามารถ วางในส่วนของตัวกระเป๋าเดินทางสัมภาระนะคะต่างๆตรงนี้ได้เลยนะคะตัวเบาะก็ยังคงสภาพสวยเดิมไม่มีร่องรอยการฉีกขาดหรือว่าร่องรอยการชำรุดนะคะตัวนี้เราจะใส่ในส่วนของตัวถังดับเพลิงมาให้คุณลูกค้านะคะทุกคันเลยแล้วก็ในส่วนของตัวคอนทุกกระจกมาให้ประแจแม่แรงก็มีมาให้พร้อม เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวรถกันบ้างนะคะให้ดูรายละเอียดทุกจุดกันเลยลูกค้าจ๋า ตัวน็อตต่างๆเม็ดอาร์คต่างๆนะคะตัวนี้ สภาพกลมสวยเดิมนะคะ ตัวโช้คสามารถรองรับน้ำหนักได้ สามถึงสี่ กิโลตัวน็อตด้านบนซ้าย ไปด้านขวาของตัวรถก็ยังคงสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะตัวนี้นี่เลยไล่ให้ดูแบบทุกจุดและตัวนี้มีม่านบังแดดมาให้ทุกที่นั่งเลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ข้อดีของเขาก็จะมีในส่วนของตัว สายนะคะไว้สำหรับดึงปิดด้านหลังตัวเล็กๆแบบแบบเรานะคะปิดไม่ถึงก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยนะคะเหมาะมากๆเลยเดี๋ยวต่อกันที่อีกฝั่งหนึ่งของตัวรถนะคะ เพราะฟังสีได้เลยสีเดิมมากตัวนี้นะคะ กระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้ามาให้นะคะทุกบานเลยทางออกฉุกเฉินมีมาให้ทั้งสองฝั่งระบบ safety ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบเดี๋ยวมาต่อกันที่ฝั่งคนขับกันต่อเลยค่ะลูกค้าจ๋า คันนี้นะเปิดมาที่ด้านในแผงประตูสภาพสวยเดิมนะคะเดี๋ยวมาดูตัวน็อตกันก่อนเลยที่แผงประตูนะคะน็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนนะคะ สภาพสวยเดิมมากเลยค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านบนกันต่อเม็ดอาร์คกันเลยทั้งสองฝั่งนะคะ นี่เลยเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามมากๆนะจ๊ะ นี่เลยอ่ะมาต่อกันที่กุญแจคันนี้ได้กุญแจมาให้ถึงสองดอกกันเลยค่ะลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะคะสติกเกอร์มีมาให้ครบ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะสภาพสวยๆมีเก้าอี้เสริมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะเดี๋ยวมาต่อกันที่เลขไมล์ค่ะลูกค้าจ๋าคันนี้ต้องบอกเลยว่าไมล์น้อยจริงๆเลยนะคะใครตามหารถตู้หน้ายาวไมล์หลักหมื่นคันนี้ไมล์ห้าหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นต้องจัดคันนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวน้องได้หน้าจอระบบทัชสกรีนใช้งานได้แบบปกตินะคะเป็นเกียร์ manual ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆหรือว่าตัวระบบแอร์ต่างๆใช้งานได้ปกติตัวด้านบนนะคะม่านบังแดดยังไม่ได้แกะถุงนะคะไฟด้านหน้าช่องใส่แว่นตากระจกมองหลังก็ยังคงสภาพสวยเดิมเลย อ่ะใครอยากได้คันนี้นะคะเดี๋ยวไปพาไปชมรายละเอียดห้องเครื่องหัวใจหลักของตัวรถนะคะตัวน้องเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบสิบหกวาล์วเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดนะคะ ด้านหน้าของตัวรถกันต่อเลยนะจ๊ะ สภาพห้องเครื่องโดยรวมนะคะไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม เครื่องยนต์ยังสวยนะคะเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะคะคานหน้าสวยเดิมนะคะ เดี๋ยวไล่มาก่อนเลยนะคะจากฝั่งซ้ายของตัวรถ เม็ดอาร์คต่างๆตัวนี้ก็จะมีตัวสัญลักษณ์ตัว L นะคะ น็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเปลี่ยนฝากระโปรงก็เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะลูกค้าจ๋า มอกนะคะสติกเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบ ตาปั๊มจากศูนย์โตโยต้ามีมาให้นะคะนี่เลย ให้ชมซอกด้านในนะคะซีลเดิมโรงงานก่อนออกรถมีการตรวจเช็คให้จากช่างชำนาญการมากกว่าสามสิบรายการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะต่างๆให้ตรวจเช็คในส่วนของรายละเอียดแผ่นเพจตัวนี้ได้นะคะปี สองพันยี่สิบ ซีลเดิมสวยงามมากๆค่ะลูกค้าจ๋า ใครสนใจคันนี้นะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภออยู่ต่างภาคน้องแป๊บมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน ส่งมอบรถให้ถึงที่นะคะใครที่สนใจกำลังมองหารถตู้นะคะหน้ายาวน้องแป๊บจัดมาให้แล้ว เดี๋ยวมาย้ำสเปคกันอีกครั้งใครที่ชื่นชอบคันนี้นะคะกับ Toyota Commuter เครื่อง สองจุดแปด จี แอล ตัวน้องได้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียงหลักหมื่น เบาะหนัง VIP สภาพสวยๆ กับคันนี้ค่าตัวน้องในราคา หนึ่งล้านเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนค่างวดเพียง สองหมื่น เท่านั้นนะคะสนใจคันนี้จัดไฟแนนซ์ป้ายขาวป้ายฟ้าป้ายเหลืองได้ อยากได้ไปวิ่งทัวร์วิ่งดิวกับโรงแรมวิ่งอิสระรับส่งนักเรียนได้หมดเลยค่ะลูกค้าจ๋าสนใจคันนี้ติดต่อน้องแป๊บโดยตรงมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย